ทุกคนต่อจาก EP ที่แล้วทุกคนที่เราสุ่มได้ผลแสง ซึ่ง EP เราก็จะมาฟาร์มมันต่อนะครับผม เราสามารถตีเยติได้เลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาจนถึงแบบว่าขั้นตีเยติได้แล้วนะ แต่เหมือนว่าออเกิดแล้วโอเค เกิดอย่างนี้ก็เสร็จกูสิครับ โอเคจัดไป ได้เวลาตบบอสเยติแล้ว มาเยติแล้วมึงแก้วเหรอ ไม่ต้องอัพความลงเลือดอะไรทั้งนั้น มาเลยครับผม บอกเลยว่า damage ล้วนๆ damage ล้วนๆนะ ล้วนๆนะครับล้วนๆนะครับ ปุ๊บจัดเข้าไปโอเค ทีนี้ก็มาครับผมมาครับผมรอ skill อย่างเดียวรอ skill อย่างเดียว skill อย่างเดียว skill อย่างเดียวอ้าวไม่โดนไม่โดนไม่โดน จัดไปว้าวจะตาย เกือบแตกแล้วกูเกือบแตกแล้วกู นิดเดียว เดี๋ยว โอ้โห เอา ห้า ลงไปด้านล่างอย่างนี้ก็เสร็จตูเสร็จโจรแล้วมึง ก็เสร็จโจรแล้ว โดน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 อยู่โดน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 อยู่ขอให้มันโดนก็พอ ก็ต้องตามมาตบมันถึงข้างล่างเลยใช่ไหมเนี่ย มาน้องมาน้อง นะครับได้ครับผมได้ครับผม มานี่โอ้จะตายจะตาย โอเคโอเคอ่ะ ถอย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  ถูกแล้วก็ตบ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 โอเคตบเลยไม่โดนด้วยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ลงน้ำทำไม นี่กูรู้ผมรู้แล้วผมรู้แล้วทำไมดีชึบโอเครู้แล้ว กูเจอหลักสูตรแล้ว กูเจอวิธีแล้วเอาเขียนเรื่องว่า นั่นแหละโดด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 ตายเรียบร้อย ไม่โดดว่ะ มันโดดไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวต้องรีบบินขึ้นมาเลยบินขึ้นมาข้างหลังเลย ไปแล้วไปแล้วไปไปไปด้านหลังไปด้านหลัง ไปเลยต้องรีบต้องรีบเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันรีเลือดเดี๋ยวมันรีเลือด โอเคตรงไหนเนี่ย นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วกูเจอตัวมึงแล้วกูเจอตัวมึงแล้ว ไฟ อย่าขึ้นไอ้ โอเคหลังจากนั้นก็ ทำการแชร์แล้วเบยเอ้ยทำไม skill มึงกดใช้ไม่ติดมึงติดอะไรนักหนา โอ้น่ารำคาญมาก เฮ้ย กูเหนื่อยจริงๆเลย เดี๋ยวผมลืมมาซื้อพวกนี้ด้วยนี่หว่า ผมลืมมาซื้อ ผมลืมซื้อครับผมแล้วกูจะต้องวนรอบกับเพื่ออะไรเนี่ย เมื่อกี้ผมรอบมันจะถึงไหนนะนู่นตรงนู้นกูเจอแล้ว กูเจอตัวแล้ว เจ็บหัวแล้วเจ็บหัวแล้ว นี่จัดให้จัดให้ อยากจัดมาก็จัดให้น้องโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันเซิร์ฟหน้าผมไป let's go เอามาทุกคนตอนที่ผมก็ย้ายเซิร์ฟมาที่เรียบร้อยแล้วโอเคจัดไปเซิร์ฟซูมมานิดนึงแล้วก็ปีนขึ้นไปเลย ทำเป้าเล็งไว้ด้วย ดูก่อนเกิดไหมเกิดไหม ไม่เกิดมันไม่เกิดว่ะ เฮ้ยกูไม่อยากย้ายเซิร์ฟหานะผมตี snowman ไปต่อก็ได้ ไม่เกิดมันก็ไม่ต้องเกิดไม่เป็นไรกูไม่สนใจโว้ย กูตี snowman ต่อก็ได้โอเคปะ ได้เวลาทุกคนตี snowman เหมือนเดิม เข้าแถวแล้วน้อง ขอ snowman สัก quest สัก quest เอ้ยมีคนใช้บนแสงกันผมเลย เขาได้สูตรได้เหมือนกันมั้งถ้าเขามาฟาร์มก่อนนี่แหละ เคยเป็นยายซื้อเลยอ่ะ ชื้อปึ๊บจัดมาจัดมา ทำไมตอนแรกมันไม่มีตัวไอตัวนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ทีนี้ก็ชาร์จ skill แล้วก็ปล่อยปล่อยโอ้โหแรงจริงแรงจริงโอ้นี่ยังไม่สุดนะเมื่อกี้ เอ้ยอย่างแตกเรียบร้อย อ่าฮะอ่าฮะ โอเคจัดมาน้องจัดมาน้องได้หมดได้หมดครับแล้วก็ปล่อย skill ปล่อย skill ปล่อย skill ที่ยังไม่แตกโอเคไม่ปิวไม่ปิวอย่างนี้ก็สบายดีครับ มาจัดไป จัดไปเลยจัดไปเลยสบายสบาย มาครับน้องจัดไป quest จบภายในแป๊บเดียว quest จบภายในแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นเองแป๊บเดียวเท่านั้นเอง โอเคก็จัดติด skill อ้อไม่ตายด้วย โอเค จัดมาไอ้น้องมาเลยขอจัดละอีขอจัดที ให้กับปลดหลอดเรียบร้อย แตกรับสองแตกรับสอง แตกขึ้นมาแล้วโอเค จัดมาตัว quest เช่นเดิม ไม่ต้องซื้อครับเปล่าเพราะว่าผมได้สายผลน้องพี่ได้สายผลน้องได้ผลแสงมันอย่างนี้จะไม่ให้เล่นสายผลได้หรือยังไงโอเคมึงกระโดดจะกระโดดขึ้นได้ เอาสกูเกือบหัวร้อนเลย โอเคจัดมาตรงนี้ต่อ ตัวต่อตัวต่อ นอนอ่ะ ปึ๊บทีนี้ ล็อกซื้อปล่อยปล่อยปล่อยเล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 ยนี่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  ปึ๊บ ปุ้มโอ้โหแตกแตกหมดครับผมจริงๆก็ไม่ได้แตกหมดหรอกเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าอย่างนั้นมันก็มีอยู่กี่ตัวเอาไปตัวเดียวแต่กูเห็นมันมีสองตัวยังไงไม่รู้เลย เฮ้ยกูตาฝาดหรือเปล่า แล้วก็ฟันอีกทีแล้วก็ซับ skill ใส่แตกตึงๆ แตกตึงๆน้องแตกตึงๆน้องช่วงนี้ account หลักเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปฟาร์มเท่าไหร่นะครับผมอาจจะฟาร์มแต่ account รองอันนี้เพราะว่าได้ผลแสงมาอย่างนี้ก็ฟาร์มง่ายสิครับก็ฟาร์มง่ายไปเลยสิครับโอ้โหยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัวๆจัดมาจัดมานี่ แดกไปตึงๆก็น้องแล้วไอ้บอสเยติมันก็ไม่ยอมเกิดสักทีตอนนี้ มึงไปอยู่ไหนวะไอ้เยติ มึงมาหากูสักทีตบมันงั้นล่วงเลยนี่ นี่ยิงจ่อยิงจ้ายิงจ้าปึ๊บปึ๊บเปี้ยงแตกเรียบร้อย ล่วงเลยเย้โอ้ quest สำเร็จแล้วอีกแค่2เวลจะไปเกาะต่อไปแล้วนี่หว่ามา ขอมาเลยครับผม snowman snowman แล้วค่อยฟาร์มเกาะต่อไปต่อ ชึบชึบแล้วก็ขึ้นบินไปเลยบินไปเลย พี่มาแล้วน้องพี่มาแล้วน้อง น้องน้องน้องฟรึบตัดตอนไป ฟันไปฟันไปมาครับมาครับ ได้เวลาตบต่อได้เวลาตบเด็กต่อมาทีนี้จัดไป โอ้โหแรงจริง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 แตกดีแตกดี ถือ มามามา มา เรียบร้อย ตัวอีก4ตัวสุดท้าย จะมา ฟืบปึ๊บปึ๊บ อีก4ตัวเท่านั้นโอเคแล้วก็จัดมา รอมาครับผมรอมาครับผมแล้วก็ยิง สุดยอดผลแสงมันจะสุดได้ขนาดนี้ครับเป็นผลที่ฟาร์มดีเลยทุกคนบอกเลยผลแสงอะ ฟาร์มดีโคตรโคตร ปึ๊บปึ๊บ นี่จ้า ปึ๊บเรียบร้อย ได้เวลาทุกคนไปก่อนต่อไปกันเลยเย่ ไปก่อนต่อไปได้สักทีโว้ย โอเคเดี๋ยวเรา quest กันจำทางไปไม่ได้ไปข้างหน้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจทุกคนต้องรับ quest ดูก่อน แล้วก็เลิกทำ quest นะครับผม เฮ้ยไม่ใช่กูก็รับไปสิ quest อะไรก็รับมาเถอะ โอเคหลังจากนั้นเราก็เลิกทำ quest ละ หลังจากนั้นก็จะนำทางเราไปอ๋อฝั่งนู้นดีนะกูไปข้างหน้านู้น ปื๊ดไปเลยพุ่งไปเลยครับผมโอ้โห ไปอย่างไงไปอย่างไง อ๋อมันก็อยู่ใกล้ๆกับเกาะลิงนี่หว่าเอาไม่ไกลแล้วผมไม่ไกลเท่าไหร่นะ มารินฟอร์ดก็ไม่ไกลนะมารินฟอร์ดถูกปะน่าจะมารินฟอร์ดมั้ง ไม่มันเหมือนจะดิ่งดิ่งลงมาดูไม่ดิ่งหรอมั้ง โอเคพุ่งไปเลยเฮ้ยเฮ้ย ว่าดิ่งว่ะว่าดิ่ง ว่าดิ่งว่ะ ว่าดิ่งว่ะ ดิ่งนะ ไม่เรา skill ไม่รีเรา skill ไม่รี จะบอกแล้วมันดิ่งจริงมันดิ่งจริง กดไม่ทัน กดไม่ทันแล้วไงกู กดไม่ทันแล้วไงกูโอเคเฮ้ยลองดูหน่อยดิผลมีผลอะไรขายบ้างตอนนี้ ช่วงเวลานี้มีผลอะไรขายบ้างหรือเปล่า ขอดูนิดนึงไม่เสียเวลาหรอกครับเดี๋ยวต้อง2 ชั่วโมงกว่า คูณ2ผมอีก3 ชั่วโมง restock ผลมือขายอยู่แล้วก็ผลฟาคอน ตอนนี้ผล หลักล้านผลหลักล้านผลหลักล้าน เหมือนจะไม่มีผลอะไรขายเลย โอเคช่างมันไป ไปเลยไปเลยไปเลยทุกคนได้เวลาไปกันแล้วก็ต่อไปเอ้ยมาดิฟอร์ดทุกคนเกาะนี้เป็นเกาะที่โคตรกากสำหรับเราไปเลยทุกคนเพราะว่ามันเวล5นะคน โอเค หวังว่ามันคงไม่ตกนะนี่ไงมาริฟอร์ดที่มาหาเองแล้ว มาริฟอร์ดเอ้ยนี่โอ้โหผลแสงบินโคตรไวนี่แหละไม่ชอบผลแสงทั้งเดินทางดีทั้งแบบ จอดครบเครื่อง บอกเลยผลแสงนี่คือเป็นผลที่ครบโคตรครบเครื่องอะ ชืบเอาแล้วทำไมผมไม่ไปซื้อเอ้า ผมลืมซื้อนั่นที่เกาะหิมะอ้าย ลืมได้ไงวะเนี่ย ฟึบปลึบจัดมาช่างมาเถอะ ไปได้เวลาตบมอนแล้วได้เวลาตบมอนเล่น ฟึบฟึบ ตึ๊บ ตบมอนเล่นกันดีกว่า โอเคมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก มานี่ยิงรัวยิงรัวโอ้โหโอ้โห ผลแสงคือผลที่ฟาร์มโคตรโคตรดีดีกับผลหลากหลายบางผลหลายๆผลด้วยแหละ ดีจัดจัดฟาร์มดีจัดจัด มาต่อต่อ ต่อน้องต่อต่อได้ต่อ ฝึกได้เสร็จเขาบอกว่าให้ฝึกเลยให้สุดเลยให้สุดยิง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 ให้สุดแล้วก็ฟันแล้วก็ฟันแล้วก็ฟัน โคตรโหดโคตรโหดโคตรโหด ของจริงบอกแล้วว่าเขาคนนี้ของจริงเป็นผลที่โคตรสุดติ่งเลยว่ะคนนี้ เป็นผลที่ผมชอบมากนะชอบที่สุดเลยแหละทั้งฟาร์มดีทั้งบินเร็วทั้งแรงโอ้โหเครื่องมาก นี่ skill V นะโอ้โหบอกเลยสามารถเข้าหลักคนนะไม่หมายถึงใน account นี้นะหมายถึงใน account หลักผมอะนั่นแหละเอาแล้วไอตัวเมื่อกี้มันเอาอยู่นี่อยู่นี่ กูเจอตัวแล้วสิซ่อนกูไม่ได้หรอก โอเคจัดไป มา จัดมาเลยน้อง มาเลยน้องมาเลยน้อง ฟืบจัดไป ที โอ้โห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 แรงจัดจัดแรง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 จริงแรงจริงเรียบร้อย ล่วงโอเคทุกคน งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ละกันทุกคนไว้เจอกัน EP หน้าทุกคนสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายเจอกัน EP หน้าทุกคนวู้ยู